ด่วน ประกาศปิดน้ำตกเอราวัณชั่วคราว หลังเจอพายุพัดถล่มเสียหายยับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า จากกรณีพายุฤดูร้อนพัดกรรโชกอย่างรุนแรงในพื้นที่อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี ในช่วงเวลา 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาของวันที่ 20 มีนาคมที่ผ่านมา เป็นเหตุทำให้ต้นไม้โค่นล้มขวางถนนและภายในเขตอุทยานแห่งชาติเอราวัณ ตำบลท่ากระดาน อำเภอศรีสวัสดิ์ แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังถูกต้นไม้โค่นล้มทับบ้านพักรวมทั้งขวางถนน ได้รับความเสียหายอย่างหนัก ล่าสุดวันที่ 21 มีนาคม 2566 นายประวัติ พวงทอง หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเอราวัณ ได้ลงนามประกาศอุทยานแห่งชาติเอราวัณเรื่อง ปิดแหล่งท่องเที่ยวและการพักค้างแรมในอุทยานแห่งชาติเอราวัณ เป็นการชั่วคราว เนื่องจากผลกระทบจากสถานการณ์พายุฤดูร้อน ประกาศระบุว่า เนื่องด้วยวันที่ 20 มีนาคม 2566 เวลาประมาณ 19 นาฬิกา ได้เกิดพายุฤดูร้อน มีฝนฟ้าตกหนักลมกรรโชกแรง ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเอราวัณ ทำให้ต้นไม้ขนาดใหญ่หักโค่น ล้มทับอาคารบ้านพัก สิ่งอำนวยความสะดวกนักท่องเที่ยวล้มกีดขวางเส้นทางเข้าชมแหล่งท่องเที่ยว และการจราจรภายในอุทยานแห่งชาติเอราวัณหลายจุด อุทยานแห่งชาติเอราวัณพิจารณาแล้ว เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว และเพื่อปรับปรุงซ่อมแซมความเสียหายที่เกิดขึ้นจากพายุ ให้กลับมาใช้งานได้ปกติ จึงอาศัยอำนาจตามความมาตรา 20 และมาตรา 25 แห่งพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ พุทธศักราช 2562 ประกาศปิดแหล่งท่องเที่ยว และการพักค้างแรมในอุทยานแห่งชาติเอราวัณ ตั้งแต่วันที่ 21 มีนาคม 2566 เป็นต้นไป จนกว่าจะดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมและปรับภูมิทัศน์ให้นักท่องเที่ยว สามารถใช้บริการได้ตามปกติ สำหรับนักท่องเที่ยวที่จองบ้านพักและสถานที่กางเต็นท์กับระบบจองของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช สามารถขอรับเงินคืนจากเว็บไซต์กรมอุทยาน หรือโทร 034 574 222 หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 084 317 0878 หรือทางเพจ Facebook อุทยานแห่งชาติเอราวัณ จึงประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน